นี้เป็นวันแรกแห่งการพระราชพิธีเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน และการพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลนะครับ ในการเริ่มต้นแห่งการพระราชพิธีสำคัญทั้งหลาย เป็นธรรมเนียมนิยมของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอยู่ประการหนึ่งครับว่าจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมเด็จพระบรมราชบุรพการีหรือสมเด็จพระมหากษัตริย์ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นพระราชสิริเป็นประเดิมแห่งการพระราชพิธีนั้น ในการพระราชพิธีครั้งนี้ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในวันแรกแห่งการพระราชพิธีเช่นกันครับ บนพระแท่นราชบัลลังก์ที่เห็นอยู่ในจอภาพในขณะนี้นะครับ ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรภายในพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญ พระโกศพระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุรพการี ออกประดิษฐานบำเพ็ญพระราชกุศลนะครับ ที่เห็นอยู่แถวหน้าเป็นพระโกศที่มีพระนพปฎลเศวตฉัตรกลางกั้นห้าพระโกศนั้น คือพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดและที่แปดเรียงตามลำดับนะครับ ที่เห็นเป็นเอ่อเรียงลดหลั่นกันจากซ้ายมาขวานะครับ เป็นพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ส่วนที่ซ้อนหลังเห็นสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั้นคือพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพุทธราชนภาลัย และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งที่สองและที่สามนะครับ ส่วนเบื้องหลังพระโกศพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมกษัตริย์ทั้งแปดรัชกาลนั้น เป็นพระโกศพระบรมอัฐิของสมเด็จพระบรมราชินี และสมเด็จพระบรมราชชนนีเรียงตามลำดับมานะครับ